วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของทศนิยม เคยได้ยินไหมคะทศนิยม เคยได้ยินเนาะแต่จะเป็นแบบไหนไม่รู้ โดยวันนี้ครูจะเริ่มสอนที่การอ่านและการเขียนทศนิยม1ตำแหน่งก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาอ่านแล้วก็พาเขียนทศนิยม1ตำแหน่ง เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันว่ามีวิธีการอ่านการเขียนแบบไหน พร้อมหรือยังคะ พร้อม พร้อมแล้ว พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่น คุณครูมีหลอด คุณครูมีหลอดอยู่ตรงนี้ มีหลอดสีขาวกับสีเขียว เดี๋ยวคุณครูจะให้กลุ่มละ2อันก็คือสีละ1อันนะคะ วันนี้เราจะช่วยกันนะคะ เราจะทำงานเป็นกลุ่ม ดูซิกลุ่มไหนจะสามัคคีประสบความสำเร็จ เราได้แล้วนะคะ ได้หลอดสีขาวกับสีเขียว คุณครูอยากรู้ว่าหลอดแต่ละสีมีความยาวเท่าไหร่ เรามองด้วยตาเปล่าเราสามารถบอกได้ไหมคะว่ามันยาวกี่เซนติเมตรบอกได้ไหม ไม่ได้ ถ้าไม่ได้เราต้องมีเครื่องมือที่มาช่วยในการวัดคืออะไรเอ่ย ไม้บรรทัดนักเรียนมีไม้บรรทัดไหมคะ หยิบไม้บรรทัดขึ้นมาช่วยกันนะคะ ให้นักเรียนวัดความยาวของหลอดสีขาว ลงมือวัดเลยค่ะ บัตรภาพของคุณครูตัวนี้คือบัตรภาพนะคะ บัตรภาพที่อยู่ในมือคุณครู แบ่งออกเป็นกี่ส่วนเท่าเท่ากัน ทั้งหมดกี่ส่วนเท่าเท่ากัน เท่าไหร่นะคะดังๆค่ะไม่ได้ยินกี่ส่วน10ส่วนนะคะเนี่ยทั้งหมดเลยคือ10ส่วนจริงไหมนับพร้อมกันนะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
กี่ส่วนคะ
10ค่ะ
10ส่วนแล้วแต่ละส่วนก็มีขนาดเท่าเท่ากันทันไหม10ส่วนเท่าเท่ากันคำถามต่อไป ส่วนที่ระบายสี ระบายไปกี่ส่วน
5
5ส่วน จากทั้งหมดกี่ส่วน
10
10ส่วน รู้ไหมว่าตัวนี้สามารถเขียนเป็นทศนิยมได้ เขียนว่ายังไงเอ่ยใครรู้ เขียนเป็นเท่าไหร่เอ่ย เขียนเป็นเท่าไหร่นะ ส่วนที่ระบายสีของเราเมื่อกี้คือกี่ช่องนะ5ช่องจากทั้งหมดกี่ช่อง
10
10ช่องถ้าเขียนเป็ ทศนิยมก็คือ0จุด เห็นไหมคะ ทั้งหมดคือกี่ส่วนนะเมื่อกี้
10
10 ส่วนระบายสีไป
5
5 ส่วนเขียนเป็นทศนิยมก็คือ
0
0.5 อ่านว่าอะไรนะ ทันไหมคะ ทันไหมแล้วถ้าคุณครูถามส่วนที่ไม่ได้ระบายสีล่ะไม่ได้ระบายสีกี่ส่วน
5
5 ส่วนเหมือนกันถ้าเขียนเป็นทศนิยมก็คือ 0.5 เหมือนกันทันไหมคะ อันนี้ภาพที่หนึ่งภาพที่หนึ่งคุณครูเขียนยมให้คุณครูได้บ้าง ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ กล้าแสดงออกดีมากเลยเขียนเลยค่ะ อ่านว่า เขียนคำอ่านให้ เขียนเลย เพื่อนๆดูนะคะตรวจสอบความถูกต้องนะว่าเพื่อนเขียนถูกไหมสะกดถูกไหมเดี๋ยวเรามาช่วยกันตรวจนะคะ
มีสลับ
เสร็จหรือยัง เสร็จแล้วมายืนตรงนี้ก่อนให้เพื่อนดู ทุกคนดูไปพร้อมๆกัน เราแบ่งออกเป็น10ส่วนเท่าๆกันถูกไหมคะส่วนที่ระบายสีระบายสีไปกี่ส่วน
3
3ส่วนก็คือ3ใน10ถูกไหมคะถ้าเขียนเป็นทศนิยมก็คือ 0.3 อ่านว่า 0.3 เพื่อนเขียนถูกไหมคะ
เขียนถูกค่ะ
ถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
ถูกต้องค่ะเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อยจากตัวอย่าง3ตัวอย่างนี้ นักเรียนสังเกต เห็น ไหมคะว่าทั้ง3ภาพนี้จะแบ่งออกเป็นกี่ส่วนเหมือนกัน
4
แบ่งออกเป็น10ส่วนเหมือนกันทั้ง3ภาพเลยแล้วก็มาดูส่วนที่ระบายสีแล้วเราก็จะเขียนทศนิยมออกมา มา ตัวแทนยืนฝั่งนี้ก่อนค่ะตัวแทนกลุ่มยืนฝั่งนี้ไหนกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่หนึ่งหันหน้าไปหาเพื่อนค่ะกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สอง
พูดแต่ใครอยากกินยูกันแล้ว
กลุ่มที่สองกลุ่มที่3และกลุ่มที่4อันนี้คือโฉมหน้าตัวแทนของเรานะคะความหวังของหมู่บ้าน คุณครูมีบัตรภาพอยู่ทั้งหมด4ภาพ อันนี้ภาพที่หนึ่งภาพที่หนึ่งก็จะเป็นของกลุ่มที่1อันนี้ภาพที่2ก็เป็นของกลุ่มที่2ต่อไปอันนี้ภาพที่3ของกลุ่มที่3ดูนะคะ อันสุดท้ายก็เป็นของกลุ่มที่ 4 กลุ่มที่คุณครูมี บัตรคำ ที่เป็นตัวเลข เป็นทศนิยมและพร้อมคำอ่านนะคะ ให้นักเรียนหยิบ ตัวเลขหยิบทศนิยมที่คุณครูกำหนดให้ที่เป็นตัวเลขนะคะที่ตรงกับภาพของตัวเองมาติดไว้ใต้ภาพหยิบแค่ทศนิยมก่อนยังไม่หยิบคำอ่านนะคะหยิบเลยค่ะ หยิบเลยหยิบเลยหยิบแล้วมาติดไว้เลยติดที่ของตัวเองเลย ติดเลยค่ะติดข้างล่างติดเลยตรงล่างของตัวเองนั่นแหละ เสร็จหรือยัง เปลี่ยนใจไหมคะเปลี่ยนใจไหมคะตรวจสอบความถูกต้องโอเคหรือยัง มั่นใจไหมคะ มั่นใจไหมคะ มั่นใจค่ะเชิญกลับที่ เชิญกลับที่นั่ง กลุ่มละหนึ่งคนเชิญค่ะ กลุ่มละหนึ่งคนออกมาเลยค่ะเร็ว เหลือกลุ่มที่3กลุ่มที่4เชิญค่ะประจำที่กลุ่มของตัวเองอย่าเพิ่งหยิบนะรอคุณครูให้สัญญาณก่อนเชิญค่ะกลุ่มที่4พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วหยิบคำอ่านที่เป็นทศนิยมของตัวเองมาแปะให้เรียบร้อย แปะเลย เดี๋ยวเรามาช่วยกันตรวจซิว่าตัวแทนของเรา ทำถูกต้องไหม มาดูเฉลยช่วยกันเฉลยก่อนกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่หนึ่งแบ่งเป็น4ส่วน ระบายสีไปกี่ส่วน1ส่วนเขียนเป็นทศนิยมคือ 0.1 อ่านว่า 0.1 ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องไปกลุ่มที่3กลุ่มที่3ระบายสีกี่ส่วนเอ่ย กี่ส่วนคะ6ส่วนเขียนเป็นทศนิยมคือ 0.6 อ่านว่า 0.6 ถูกไหม กลุ่มสุดท้าย กลุ่มสุดท้าย ระบายสีกี่ส่วนเอ่ย4ส่วนเขียนเป็นทศนิยมคือ 0.4 อ่านว่า 0.4 ถูกไหมคะ แสดงว่าถูกทุกกลุ่มเลยใช่ไหมคะเอาปรบมือให้ตัวเองดังๆปากกาด้วยค่ะลูก กลุ่มที่2
เราไป
นิยมคือ
0.9
อ่านว่า
0.9
ถูกต้องไหมคะ ถูกระบายสีกี่ส่วน
2 ส่วน
2 ส่วนเขียนเป็นทศนิยมคือ
0.2
อ่านว่า
0.2
ดังๆค่ะอ่าน ว่า
0.2
โอเค เอาภาพไหนก่อนชูขึ้นมา ภาพนี้ ภาพนี้ก่อนใครเป็นคนพูด ปัญจพร
เอา
บอกเพื่อนสิระบายสีกี่ส่วนลูก
7 ส่วนค่ะ
พูดดังๆค่ะระบายสี
7 ส่วนค่ะ
7ส่วนนะคะเขียนเป็นทศนิยมคือ
0.7 ค่ะ
0.7 อ่านว่า พูดพร้อมกันค่ะพูดพร้อมกัน4คนเลยอ่านว่า
0.7 ค่ะ 0.7
โอ้เสียงดังฟังชัดต่อตอนที่2ก็บอกว่าให้นักเรียนเติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้อง อันนี้คุณครูให้ทศนิยมมาแล้วครูก็ถามว่าอ่านว่านักเรียนก็เขียนคำอ่านลงไป ส่วนข้างล่างคุณครูให้เราเรียนเรื่องอะไรมาคะ ดังๆค่ะพร้อมกัน1 2 3
การอ่านและเขียนทศนิยม
การอ่านและเขียนทศนิยม1ตำแหน่ง ทศนิยม1ตำแหน่งก็คือจะต้องมีเลขที่อยู่หลังจุดกี่ตัว1ตัวนะคะมีเลขหน้าจุดแล้วก็จุดเลขหลังจุดการอ่านทศนิยมเราจะอ่านตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าจุดก่อน อ่านแบบจำนวนเต็มจำนวนนับที่เรานับเลขแล้วก็ตามด้วย จุดอ่านเลขหน้าจุดตามด้วยจุดแล้วต่อด้วยเลขที่อยู่ข้างหลังจุดเลขหลังจุดเราจะอ่านแบบเรียงตัว นะคะ อ่านเป็นไหมคะอ่านเป็นไหม ทศนิยม1ตำแหน่งจะต้องมีตัวเลขหลังจุดกี่ตัว กี่ตัวคะ1ตัวนะคะเวลาอ่านให้เราอ่านจากตัวเลขที่อยู่หน้าจุดก่อนแล้วตามด้วยจุดตามด้วยเลขที่อยู่ข้างหลังจุดเหมือนตัวนี้ก็จะอ่านว่า อะไรเอ่ย 0.3 ค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ